มะยงชิดเต็มต้นที่สวนแห่งนี้เป็นของอดีตข้าราชการเกษียณที่อยู่ในตำบลไผ่ขอดอนอำเภอเมืองจังหวัดพิษณุโลกครับ
งั้นเข้าไปอีกหน่อยไหม
ทั้งหมดเขาปลูกแบบอินทรีย์นะครับไม่ใช้สารเคมี โดยเจ้าของสวนบอกว่ามะยงชิดและมะปรางหวานปลูกบนพื้นที่ ยี่สิบ ไร่มีกว่า หนึ่งพัน ต้นครับ โดยผลผลิตที่ออกมาก็จะวางขายกิโลกรัมละ ห้าสิบ บาท ลูกลายกิโลกรัมละ สามสิบ บาท แล้วก็ลูกแตกกิโลกรัมละ ยี่สิบ บาทครับแล้วก็ยังเปิดสวนให้ผู้ที่ต้องการรับประทานมะยงชิดอินทรีย์ได้เที่ยวชม แล้วก็กินมะยงชิดสดๆจากต้นได้ หรือว่าจะคัดเลือกเก็บมะยงชิดด้วยตัวเองจากต้นกลับไปกินที่บ้าน อันนี้ก็ทำได้เหมือนกัน ขายในราคากิโลกรัมละ ห้าสิบ บาทครับ โดยรูปแบบการขายที่หลากหลายเกิดขึ้น เพราะว่ามีมะยงชิดสุกจำนวนมาก บางส่วนก็เริ่มเน่าเสียหายแล้วก็ร่วงหล่นลงพื้นเพิ่มมากขึ้นนะครับ ส่วนที่เน่าร่วงเสียหายเนี่ยนะครับทางด้านของคุณกฤษณารำโนรีเจ้าของสวนเนี่ยเขาบอกว่าก็จะนำมาทำปุ๋ยหมัก แล้วก็นำเอาเมล็ดมะยงชิดไปเพาะเตรียมทำกิ่งเอาไว้ขายให้กับผู้ที่สนใจครับ ซึ่งเจ้าของสวนเขาก็บอกว่าก็ไม่ชอบการใช้สารเคมีทางการเกษตร
อ๋อ
เพราะกลัวว่าจะเป็นอันตรายต่อทั้งคนปลูกและคนกิน ก็เลยเริ่มเพาะปลูกมะยงชิดแบบอินทรีย์ไม่ใช้สารเคมีใดๆทั้งสิ้นครับ ใช้เพียงแค่ปุ๋ยขี้แพะกระสอบละ ยี่สิบ บาท ปุ๋ยชีวภาพเท่านั้น ก็เลยทำให้มะยงชิดมีรสชาติที่หวานตามธรรมชาติ เพราะว่าไม่เคยใช้สารเคมีตั้งแต่เริ่ม จึงเป็นแหล่งอาหารปลอดภัยกับชาวบ้านในชุมชนและคนพิษณุโลกมาอย่างยาวนานแล้วนะครับ ผู้ที่สนใจก็ติดต่อไปได้ที่สวนแห่งนี้นะครับ